อันนี้ก็เป็นออฟฟิศ นี่มีประชุมอยู่ประชุมอยู่ แต่เข้าไปดูคร่าวๆมีประชุมอยู่ แล้วก็ อันนี้ก็จะเป็น ห้อง storage room storage room นะฮะ ห้อง storage room ทุกอย่างเรา ผ่านการ sanitize แบบทำความสะอาดสุดยอด นี่ก็ทีมเราอยู่ตรงนี้หนึ่งคนไกด์ไกด์ นี่บาร์เทนเดอร์ของเราช่วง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 กลางวันอ่าเจอกัน นะเซตอยู่เซตอยู่ see you see you นี่สามห้องนะ แล้วก็ชั้นสาม ชั้นสามเราจะเป็นเอ่อ โชว์รูมนะฮะ แล้วก็เป็นสตูดิโอด้วย เห็นไหมฮะ ชั้นสามเราก็จะเป็นเอ่อ โชว์รูมสองห้อง แล้วก็เป็นสตูดิโอด้วยก็ได้เริ่มเอาของเข้ามาแล้ว เอาเฟอร์นิเจอร์ เอานี่เห็นไหม ไอ้พวก kiosk ของ Nicky Pimpz ที่อยู่ตามร้านขายยา นี่โชว์รูม พอเสร็จทุกอย่างเนี่ย อีกไม่กี่วันเนี่ย เดี๋ยว อัปเดต คอนเทนต์ไปให้ดูนะฮะ แบรนด์นี้เลยจำชื่อไว้นะครับ แบรนด์นี้ Pimpz นะครับผม ยังไงก็มาเจอกันที่ลาดพร้าวซอยสองนะฮะ ถ้าทุกอย่างดีเนี่ยเราจะก็ขยายสาขาตามความเป็นจริง ใครอยากจะรู้ location ทักเข้ามาได้นะ เดี๋ยวเราส่งโลให้นะฮะ